สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารวยนำโชค Channel ค่ะ ศูนย์ปีนี้คุณหญิงงามใจเขาวิ่งให้เด่น3 2ตัว 30 39 90 36 60 96 เบิ้ล 33 00 66 99 3ตัว 303 933 633 903 603 ค่ะ ต่อมาชุดเต็ม2ตัวบนล่างคนโคราชค่ะ มี 49 40 41 42 59 50 51 52 69 60 61 62 79 70 71 72 89 80 81 82 ค่ะ ต่อมาเซียนอัสนีค่ะ วิ่งบนให้เด่น4 3ตัว6 1 4 2ตัว1 4 2 4 วิ่งล่างให้เด่น6 2ตัว6 3 6 4 ค่ะ ต่อมาเลข FC ใจดีค่ะ เลขล่างไม่ต้องกลับ มี 3 4 3 7 3 1 6 1 6 7 6 4 9 4 9 7 9 1 ค่ะ ต่อมาตังคำชะโนดค่ะ 2ตัวล่างมี 7 2 7 3 7 4 ค่ะ ต่อมาสาวน้อยร้อยล้านค่ะ งวดที่ผ่านมาเข้า 9 2 ล่างค่ะ งวดนี้วิ่งบนให้เด่น 3 เด่น 2 3ตัว 0 3 6 5 2 1 2ตัวบน 3 6 2 1 วิ่งล่างให้เด่น 6 เด่น 1 2ตัวล่างมี 6 3 6 4 1 3 1 4 ค่ะ ต่อมาอาจารย์เอกสิทธิ์ค่ะ หลัก10ล่างให้เด่น 3 เด่น 5 เด่น 1 2ตัว 1 8 1 9 3 8 3 9 5 8 5 9 ค่ะ ต่อมาอาจารย์อุดมค่ะ 3ตัวมี 9 1 3 2ตัว 1 3 ค่ะ ต่อมารับวงในกองฉลาก 3ตัวมี 2 3 5 2ตัวมี 2 3 2 5 3 5 ค่ะ ต่อมาแอดสั่งคนขีดตัวค่ะ ชุด 3 ตัวบนมี 0 5 0 1 5 0 3 5 0 5 5 0 6 5 0 8 5 0 9 5 0 0 0 5 เน้น 1 0 5 5 5 0 6 5 0 9 5 0 2 ตัวบน 0 5 5 0 ค่ะ ต่อมาแอดจอยค่ะ วิ่งให้เด่น 0 เด่น 1 2 ตัว 0 7 1 7 0 2 1 2 1 3 1 5 1 6 3 7 7 7 3 ตัว 2 1 7 3 1 7 5 1 7 7 1 7 ค่ะ ต่อมาชุดหลุดวงในค่ะ 3 ตัวมี 1 2 0 2 ตัว 1 2 1 0 2 0 ต่อมาชุดคัดเฉพาะ 3 ตัว 3 9 0 2 ตัว 3 9 3 0 9 0 ค่ะ ต่อมาแอดแพนแพนพารวยค่ะ วิ่งบนให้เด่น 3 วิ่งล่างให้เด่น 6 2 ตัวล่าง 3 2 ค่ะ ต่อมาเด่นล่างเจ้าสัวค่ะ ให้เด่น 4 เด่น 5 เด่น 8 เด่น 9 ค่ะ ส่วนใบนี้วิ่งให้เด่น 2 ค่ะ 3 ตัว 7 2 5 7 3 5 2 ตัว 2 7 2 8 2 9 3 0 3 8 3 9 ค่ะ ต่อมาประมูลเลขวิ่งค่ะ วิ่งบนให้เด่น3วิ่งล่างให้เด่น9ค่ะ ต่อมาหนุ่มตาคีค่ะ วิ่งบนให้เด่น8 3ตัว089 098 809 890 908 980ชุดเบิ้ล118 228 668 988ชุดรอง068 528 618ค่ะ ต่อมาเลขประมูลค่ะให้เด่น5 3ตัว507 315 050 2ตัว357 595 05ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ